เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
Yeah, we'll meet you there. See you soon, Virgil.
วันนี้เราอยู่ในเกม Devil May Cry นะ ครับ
You guys seem tight.
ใน part ที่ หก นะครับ
How'd you meet?
Is it relevant?
I like to know who I'm risking life and limb with.
อ่า คุยเรื่องอะไรกัน
He's my brother. He's trying to save the world. What's your story?
คุยเรื่องอะไรกัน
Listen, I never asked for your help, but you gave it, and,
ฟังนะ ฉันไม่ เค ย
and I appreciate it.
อะไรอ่ะ ฉันไม่ เคยช่วยอ่ะ
I trust you.
ฉันไม่เคยแต่ฉัน
You can trust me too.
อ้าว เงียบ
He rescued me. I was in a foster home.
ฉันไม่มีบ้าน
My foster father was a demon.
ฉันมีบ้านเหรอ
He attacked me most nights.
เขา
I had to get out.
ดีเมนนะฮะ ฆ่าพ่อแม่หรือเปล่า แล้ว ก็ไอ้เวอร์จิลนะครับ
It's okay.
ก็มาช่วย
I felt nothing.
ไม่มี อะไร
I couldn't physically escape, so found another way.
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
I
ไม่มีทาง
aimlessly wandered limbo in spirit.
เหมือนว่ามันจะคุยเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับผม
Found Virgil there.
แล้วก็อันนี้ก็บอกว่า
He heard my cry for help.
เวอร์จิลนะครับเป็นคนช่วยมันนะฮะ
He helped me to deal with the demons,
เขาช่วยฉันจาก
both figuratively
ความตาย และ
and literally.
แล้วก็ ดี แมน
I killed the bastard.
ฉันก็ชอบเขา
Now I want to deal with them all.
อีกแบบนึงเหรอ ตอนนี้ฉันไป
You're gonna stick with this to the end, right?
ไปในทางอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่เข้าใจ
Count.
ปัญหาเรื่องหัวใจผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผม มา ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
We've done well. We've dealt with the succubus. That will have hurt Mundus and got his attention.
นายทำสำเร็จ
Now to land the second blow.
แล้วนี่
Disable Mundus' monitoring network.
ตอนนี้ ปั่นป่วนมาก ดู network สิ
Raptor News Tower.
ดูจากข่าว นั้นดูสิ
Controlled by Mundus, they have a monopoly over the world's media.
อ๋อ ไอไอที่มันออกข่าวนะครับว่า
News, advertising, entertainment.
Mind control.
เราเป็นคนทำลายนะฮะนี่
Yeah, and surveillance.
เหมือนว่าเราจะต้องไปทำลายมันนะฮะ
They spy on the populace through their network of satellites, routers, C C T V cameras.
ซี ซีที วี Camera
Yeah, I noticed that bit.
ใช่ฉัน รู้
What's the plan?
Okay.
และมีแผน ไหมแคท
The Raptor News Network is run by a demon,
เราจะ
Bob Barbas.
เดินวิ่งเข้าไป
Bob Barbas is a demon?
บอมบาร่า บอมบาร่า
So he's more than just a fucking dick. And he's in that tower.
คือ เดมอน บ๊อบ อะบ๊อบ
Not that tower.
อ๋อ ไอ้อ้วนนั้นนะฮะ
That one.
ที่เป็นข่าวอะ แล้วมันถามว่าไปทางไหน
In Limbo, that's not a reflection.
ทางนั้นไง ฮะ
That's the real deal.
มันเป็น
It's a prison, and Barbas rules it cruelly.
ทางที่จะ เข้าไปที่สุดลิมโบนี่แปลว่าอะไรวะ
There's no mercy
ผมยัง
and no escape.
ไม่ได้หาเลยลิมโบ Limbo Limbo แปลว่าอะไร ครับ
There the gateway.
ใครรู้บ้าง อ่า แค ทเปิดประตู
You'll have to go alone this time. Cat can't follow where you're headed.
ใน
Alone is fine. She's done enough.
On the plus side, we'll bring the cameras down.
อะไรสักอย่าง
Good.
ดี
Dante,
ดันเต้
we don't know much about this demon.
ไม่รู้ว่าจะเกิด อะไรขึ้น
I'm sure it'll be lovely.
มันออกจะน่ารัก เดมอนมันอาจจะออกจะออกจะน่ารักอะไรสักอย่าง ผมหาคำว่า Limbo ก่อน เจอเยอะจังเลย Limbo โอ้ เปิดแล้ว โอ้ แม่อย่างที่ อ่า
Well, Bob,
ว้าว
now I get why your point of view is so upside down.
บ๊อบฉัน กำลังจะไปหาแกเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ โอเค ผมรู้แล้ว Limbo แปลว่าอะไรครับ มันเป็นสถานที่ถูกลืมนะฮะ โอเค เมื่อกี้เออ เราจำได้ว่าเราได้อาวุธใหม่ แล้วเราจะเปลี่ยนอาวุธยังไง ฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห โคตรเท่ครับ นี่จำได้ไหมที่เราได้ ดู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  ดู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 โอเค เล่นมากไป ไม่ดีไม่ดี อ่านี้เราใช้หมัดดีกว่า อืม โอ้ <coughs> เอ้ย ขอโทษครับ อ่านี้เรากดอะไร กดสองแล้วก็กด นี่เหรอ เออนี่ไง ปึ๊บ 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 คูล เอา เฮ้ย โอ้ เกือบตกครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบตกครับ ก็ มานี่ อืม อืม โอ้โคตรแรง โคตรแรงครับ โอ้โห สุดยอด It's amazing It's amazing It's amazing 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 โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยนะฮะ ที่ต้องมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยจริงๆแหละ แต่ก็เพื่อคนดูครับ พยายามครับ ไม่พยายามเราก็ไม่สำเร็จนะฮะ โคตรหล่อครับ อะไรอีก โอ้ย น่ารำคาญวะ น่ารำคาญ ที่สุด คือผมรำคาญไอ้พวกที่มีโล่อะ อืม อืม อื สมัย ไม่เป็นไรบอกแล้วไม่เป็นไร เอาใครเป็นไรต่อ Impossible อืม อืม อืมลายต่อไปมึงเป็นลายต่อไป อีกแล้วไอ้อ้วน อุ้ย ปึ้ง โอ้ กดแช่ อุ้ยไม่ทันครับขอใหม่ขอใหม่ โอ้ตอนนี้เหมือนเหมือนลูฟี่เลยครับ อืม เป็นไงละมึง โอ้ ขอใหม่ขอใหม่ เออเออไม่ทัน ใช้ขวานน่าจะดีกว่า ใช้ขวานน่าจะลุ่งกว่าไอ้ตัวนี้ โอเค อืมหมัดเดียวจอดครับ เอ่อ อะไรวะ
Wow. So even Limbo has a slammer.
ว้าว ที่นี่มันเป็นที่ที่ถูกลืม
Never thought I'd be breaking into jail.
เนี่ยไม่มีใครเข้ามาสินะ แล้วทำไมมันต้องกลับหัวด้วย เหนื่อย ไงต่อ ไงต่อนะเนี่ย นะนี่ แล้วก็ไปทางนู้น แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ แล้วก็กูก็ตก โอ้ อืม ไม่มีใครจะเต้แล้ว
Uh-huh.
อืมฉันมาแล้ว แกมาที่นี่ได้แล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่เดมอน
Just doing God's work, are you, Bob?
แกจะไม่มีชีวิตได้มีชีวิตกลับมาออกไปอีก เจ็ด คืออะไร ปึ๊บ กดสอง โอ้โห
Damn it.
ยอด
Gonna have to take a detour.
เจแมน ชิบหายแล้วกูกดผิด เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ อืม ชักโค อุ้ย เอาแล้วเมื่อกี้กู โอ้ จะตายแล้ว ไม่น่าเลย โอ้ เฮ้ย เป็นอะไรกับการตกนักหนา มานี่ อืม จบ จบนะ อืม มานี่ แล้วไงต่อ อืม
Okay, there's the tower. Back on track.
ฉันมาอยู่ข้างหลังรถไฟแล้ว แล้วกูก็ตกอีกแล้ว อืม เฮ้ย ห นู
Whatever you are, get the hell out of here.
เฮ้ย เมาส์ อ่ะ เดี๋ยวเราอัพ skill ตอนนี้เรามีอยู่สามอัน อันนี้ทำอะไรได้ อันนี้เราอยากจะได้ เฮ้ย อันนี้เท่ parry นะฮะ การ parry กลับ parry คือการสวนกลับนะฮะ แต่ผมชอบหมัดที่สุดละ เท่ เฮ้ย เฮ้ย
Poor bastards.
นี่มันอะไรบ้าอะไรกันวะเนี่ย อืม อันนี้เราทำอะไรมันไม่ได้ เอ้ย เอ้ย โอ้ช มา จะอะไรก็มา โดนหมัดพี่หน่อย อยากโดนก็บอก ไม่กลัวอยู่แล้ว อืม จะหมัดจะอะไรก็มาเลย อืม โคตรแรงครับ ผมบอกเลยว่าโคตรแรง ไอ้นี่น่าจะต้องใช้ขวาน แต่ไอ้พวกลูกน้องนี่ผมใช้ เออ จะตาย จะตาย โอ้ เออ นั่นแหละ เจ๋ง ไอตัวนี้รำคาญเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเป็นตัวเล็กก่อน โอเค ตามมึงละ มา มึงมานี่ ตามมึงละ มาใกล้ๆ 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 เออ มานี่ อืม มึงด้วย โอ้ อันนี้ต้องใช้ อืม อืม หมัดไฟ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่เป็นไร เกือบ อืมมาตามมึงละ ตามมึงละมานี่ two yo ish เซโน เฮ้ยเหนื่อย เอา อยู่ไหนวะอีกทางนึง แม่งกลับด้านวุ่นวายชิบหาย โอเคตอนนี้เราอยู่ไหน หืม อะไร
Go on, get lost.
กูดกูรักแล้วโชคดีจริงๆเลย เฮ้ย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 ดันเต้ ข้างหลังพี่ เกรน เกรนเดอร์ เกเร่ เกเร่
Ah, great. Here's Mummy.
ไปแม่แกอยู่ไหน แม่แกอยู่ไหน มาไม่จบไม่สิ้น แม่งมีกายล่างด้วย ฟัก อืมอืม อืมอืม แพรรี่นะครับเมื่อกี้คือการแพรรี่ อืมมึงไม่ต้องกายร่างมึงไม่ต้องกายร่าง มึงโดนหมัดกูก่อน ไม่ต้องเสือกกายร่าง อ่าทางไหน เฮ้ย เรียบร้อย เอาไว้ซื้อของไว้เพิ่มเลือดนะ โอ้โห ลิฟต์ มีลิฟต์ มีลิฟต์มีลิฟต์ทำอะไรกับลิฟต์ต่อยลิฟต์เหรอ โอเค ลงไปดิ ลงไหม อืมอืมมึงด้วยมึงมานี่ มึงมานี่ อยู่ไหนอยู่ไหน มานี่ ไปไหนเออ เหนื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อย โคตรเหนื่อย เอ้าทำไมมาทางนี้อีกรอบนึงวะ อ๋อไม่ใช่ทาง นี่เหรอ
Going down.
นี่เป็นไง รู้จักครูน้อยไปหน่อย
Smash.
Smash เฮ้ย อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยมันมีมันมีเม่นเหรอมันเป็นเม่นนะฮะ อุ้ย เล่นสกูตกเลย อุ้ยไม่ทันครับ โอ้จะตายจะตาย เดี๋ยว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  โอ้ แป๊บแป๊บแป๊บ มึงโหดเหรอมึงโหดเหรอมึงโหดเหรอมึงโหด เก๋าเก๋าเก๋าทำกูเกือบตาย อันนี้ประตูไม่เป็นไรเราไม่เข้าขี้เกียจ เปลืองเวลานะฮะ โอ้นี่ครับ skill อีกแล้ว skill อะไรอีกอะ ไหนมีอะไรมี skill อะไรให้อัพบ้าง แม่งไม่มีสัก skill นี่เราซื้อไว้ก่อนกันแล้วกัน อันนี้ไว้เพิ่มเลือดตอนที่ เลือดกำลังจะหมด ก็ เอานี้ก่อนแล้วกัน สักอันหนึ่ง อันนี้ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร ช่างมันโอเค ไปไหนต่อทางนี้อ่ะ ไม่ใช่เฮ้ย อ่า โอ้มามุมนี้ ดูยาก มาก
I'm coming for you, Bob.
ฉันกำลังฉันกำลังจะไปบ๊อบ เอออะไรวะมึงเห็นอะไรกูไม่เห็นเรื่องเลย โว้ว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  รถไฟมา อืม อะไรอ่ะ ทำไมต้องทำไมมันต้องมาทำอย่างนี้ด้วย ไปไงอ่ะ
Oh, great.
ให้ตายเถอะ เฮ้ยฮาปี้เหรอ ฮาปี้ไหม
What's going on there?
ลองไปที่นั่น แล้วกูจะไปยังไงอ๋อโอเค เออตรงนี้ก็มี ปึ๊บ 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 แม่ ฮาปี้ ฉันมาแล้วไปไหนไปไหน ฮาปี้นะฮะใช่ด้วยใช่จริงๆด้วย มานี่ โอ้ มานี่ อืมมานี่ แม่ง หมดมุกจะเล่นเลยเหรอ เอาฮาปี้มาเล่นมึงจะหลบทำเหี้ยอะไร ยิงทิ้งก็ได้ ปีกของมึงเนี่ย ยิงนะ เดี๋ยวดิมึงอย่าซ่อนดิ ไปไหนละ กูสามร้อยหกสิบองศา หลบเก่งยิงนะมึงอ่ะ อืมอืม อืมอืมอืม
Who's there? I know you're there.
ฉันไม่รู้ เป็นใคร
I can feel you. Who is it?
รู้แก นายเป็นใคร
How could you head off?
Put your stick down. I'm not gonna hurt you.
ใจเย็นๆก่อน ลุง
Unless you give me a reason to.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Are you a prisoner of Mundus too?
นาย
No.
นายของช่วยฉันเหรอ
I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower?
ก็ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นเป็น tower ใช่ไหม
Tower.
ใช่ทำไม
Why?
Because I want to kill the demon that runs the show.
ฉันจะไปฆ่า demon
Will you help me?
คุณช่วยฉันได้ไหม
It?
ฆ่าเหรอ
Yes.
ใช่ ฉันช่วยได้
I can help. If you help me first.
ช่วยแบบดีๆเลยแหละ
Let's hear it.
ว่ามา อ้าว จบแล้วนะฮะสำหรับ part นี้ part กี่กูก็ลืมเวียนหัวมาแล้วฮะสำหรับ part นี้นะฮะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเหนื่อยสุดๆเลยขอไปพักก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้นะฮะ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ